ในตรีสหัสมหาสหัสโลกธาตุอนันตจักรวาล เพราะเหตุผลปัจจัยของแต่ละสรรพสัตว์ไม่เหมือนกัน วิธีการที่จะช่วยให้หลุดพ้นก็ย่อมต้องต่างกันไปด้วย พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มีเมตตากรุณาสงสารสรรพสัตว์ได้แบ่งกายไปนับแสนแสนลักษณะ เพื่อมาสั่งสอนและช่วยเหลือสรรพสัตว์ประเภทต่างๆ หากมีสรรพสัตว์ที่ควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ก็จะปรากฏกายของพระพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็จะปรากฏกายของพระปัจเจกพุทธเจ้าเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพระสาวก ก็จะปรากฏกายของพระสาวกเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของราชาแห่งพรหมก็จะปรากฏกายของราชาแห่งพรหมเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายขององค์อินก็จะปรากฏกายขององค์อินเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของจอมก็จะปรากฏกายของจอมเทพเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของท้าวมเหสวนก็จะปรากฏกายของท้าวมเหสวนเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของขุนพล ก็จะปรากฏกายของขุนพลเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของท้าวกุเวนก็จะปรากฏกายของท้าวกุเวนเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเจ้าเมืองก็จะปรากฏกายของเจ้าเมืองเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของผู้อาวุโสก็จะปรากฏกายของผู้อาวุโสเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของบัณฑิตก็จะปรากฏกายของบัณฑิตเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของพราหมณ์ก็จะปรากฏกายของพราหมณ์เพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็จะปรากฏกายของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของสตรีผู้เป็นภริยาของผู้อาวุโสบัณฑิตขุนนางพราหมณ์ก็จะปรากฏกายของสตรีผู้เป็นภริยาเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้นหากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเด็กชายและเด็กหญิงก็จะปรากฏกายของเด็กชายเด็กหญิงเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของเทพนาคคนธรรพ์ครุฑอสูรกินนรมโหราคะกับทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งปวงก็จะปรากฏกายประเภทต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น หากควรช่วยเหลือด้วยรูปกายของวัชรเทพก็จะปรากฏกายของวัชรเทพเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้นั้น
พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มีความดีงามอย่างนี้สามารถใช้รูปกายต่างๆเพื่อโปรดสรรพสัตว์ในโลกธาตุดินแดนทั้งปวง ดังนั้นพวกเธอทั้งหลายจึงควรบูชาด้วยความตั้งมั่น พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์สามารถประทานความไม่มีภัยเป็นทานแก่หมู่สัตว์ที่ตกอยู่ในภัยอันตรายได้ ดังนั้นจึงยกย่องพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ว่าพระผู้ประทานความไม่มีภัย
ข้าแต่พระพุทธองค์บัดนี้ข้าพระองค์ควรบูชาพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ข้าแต่พระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐ ขอท่านจงสงสารข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดรับสร้อยสังวาลเส้นนี้ด้วยเถิด
เธอพึงสงสารอสยมติโพธิสัตว์และพุทธบริษัททั้งสี่เทพนาคและสัตว์ทุกภพภูมิรับเอาสร้อยสังวาลนี้ไปเถิด